เมื่อก่อนตานี่พร่ามัวแล้วก็มีน้ำตาไหลหมอก็บอกเป็นต้อลมห้ามโดนลมแล้วก็แถบขวานี่จะมีอะไรเขาบอกเงาเงากระจกอะไรต่ออะไรตอนนี้ไปเช็คมาแล้วไม่เป็นสบายสบายแล้วไม่งั้นพอแต่งหน้าสักหน่อยจะเข้าฉากน้ำตาไหลมาหลุดหมดอีกแล้วแล้วเรายิ่งสวยมากอยู่แล้วด้วยก็เลยเละเทะฉะนั้นสายตานะคะพอสายตาเราดีสมองมึนๆมันก็หายไปนะตอนเวลาตาไม่ดีนะมองอะไรเพ่งๆไปปวดหัวปวดตรงกระบอกตาตอนนี้สบายแล้วนะคะ โฟกัสจ้ะนะคะตามที่อยู่นี้ค่ะจะติดต่อไปรับประทานเองหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายใดๆก็สอบถามเข้ามาได้เลยฉะนั้นก็ของดีต้องบอกคิดถึงรักแฟนเพลงแล้วแฟนรุ่นสาวเราเนี่ยนะเลขเจ็ดขึ้นหน้าเนี่ยมันก็ยิ่งวุ่นวายยุ่งยากตาดีแต่ก็ไม่ปวดไม่มึนหัวแล้วสายตายังใสแจ๋วเรามันจำเป็นต้องใช้อะจะดูอะไรมันก็ต้องตาเราทั้งนั้นใส่แว่นแล้วไม่ใช่ว่ามันจะดีไปตลอดแลให้มันดีๆแล้วเราก็จะได้สบายๆถึงแม้ว่าเราจะไม่สวยขึ้นมาก็ช่างเถอะแต่ให้ร่างกายภายในเราสบายค่ะ